สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยนำเรื่องข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวเอริค เทน ฮากระบุชัดสาเหตุอันโตนี่ฟอร์มร่วงอย่างหนักเอริค เทน ฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้สาเหตุที่ทำให้อันโตนี่ฟอร์มลอยทะเลจนแทบพูดไม่ออกเพราะปัญหาส่วนตัวเรื่องคดีทำร้ายร่างกายของอดีตแฟนสาวโดยระบุดาเรลแซมบ้าเป็นคนสร้างปมทั้งหมดขึ้นมาก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างด้วยตัวเองเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวโทษปัญหานอกสนามคือตัวการสำคัญที่ทำให้อันโตนี่หลุดทีมชาติบราซิลฟอร์มตกอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้แต่ระบุนักเตะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่รุนแรงที่ทำให้ชีวิตส่วนตัวพังดาเรลแซมบ้าโดน drop จากการรับใช้ทัพแซมบ้าเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาและพลาดลงสนามให้กับทีมปีศาจแดง ห้า แมตช์หลังโดนกาบิเอล่า คาวาลินอดีตหวานใจกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้งในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ถึงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกสองคนที่กล่าวอ้างในเรื่องเดียวกันแต่มีคนหนึ่งที่ตัดสินใจถอนข้อกล่าวหาดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีตัดสินใจเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความสมัครใจที่นครเซาเปาโลและเมืองแมนเชสเตอร์แต่ไม่ถูกจับกุมหรือตั้งข้อหาเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมใดๆทั้งสิ้นและตัวเขาปฏิเสธในทุกๆข้อกล่าวหาด้านโปลิสเลเกสเตอร์แมนเชสเตอร์ระบุช่วงสัปดาห์นี้ว่าคดีดังกล่าวยังคงมีการสืบสวนอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอันโตนี่กลับมาช่วยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผลงานของเขาย่ำแย่สุดๆโดยยังไม่สามารถยิงประตูและทำแอสซิสต์ได้เลยจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด เกมในซีซั่นนี้สำหรับฟอร์มที่น่าผิดหวังของนักเตะนั้นเทนฮากระบุว่ามันจะเกิดเรื่องวุ่นวายนอกสนามของเดอะมุนซึ่งจากอาแจกได้ค่าตัวกับยูเวนตุสปอนราว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทและเขาต้องจัดการเคลียร์ปัญหาส่วนตัวให้ได้ไม่อย่างนั้นอนาคตในวงการลูกหนังพังยับเยินแน่ผมสามารถอธิบายได้ผมคิดว่ามันง่ายมากปัญหานอกสนามหยุดฟอร์มการเล่นของเขาแน่นอนว่ามันส่งผลมากเรื่องพวกนี้มีผลกระทบกับเขาดังนั้นเขาต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้เขาเป็นคนก่อเรื่องดังนั้นเขาต้องจัดการเรื่องนี้เราให้พร้อมการสนับสนุนเขาเต็มที่แต่เขาต้องทำผลงานให้ดีขึ้นปีแรกเขาทำผลงานได้ดีมากในช่วง pre-season เขาก็ยังดีสี่เกมแรกของฟอร์มเขาก็ยอดเยี่ยมยกตัวอย่างมันมีเกมที่พบกับสเปอร์เขาทำผลงานได้ดีมากๆจากนั้นเขาก็ drop ลงและพอกลับมาก็ไม่สามารถแสดงผลงานอย่างที่เราคาดหวังเขาได้เลยแต่เขาสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้เทนฮากระบุเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง Sport News ทีเด็ดของด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ